LeBron James นะครับหรือว่าลุงเจมส์ของพวกเราเนี่ยปฏิเสธไม่ได้นะว่าเขาคือสุดยอดผู้เล่นหนึ่งคนตลอดกาลทั้งทำคะแนนทั้งแอสซิสต์ทั้ง run เกม เป็นผู้เล่นที่ครบเครื่องมากๆ และเป็นไอดอลของนักบาสหลายต่อหลายคน อีกหนึ่งสิ่งที่เก่งไม่แพ้กันในเรื่องในสนามนะครับ นั่นคือเรื่องนอกสนาม การสร้างทีม การรวมทีม เขาเคยทำสำเร็จมาหลายต่อหลายครั้ง ยกตัวอย่างเช่น สมัยย้ายจากคลีฟแลนด์ไปไมอามี่ฮีทไปร่วมฮั้วกันกับเดเวนเวดไปเล่นกับเดเวนเวดไปชวนคริสบอสมาเสริมทัพ และหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆแต่งทีมไปเชิญเลอเลนมาเล่นด้วย เรียกว่าตอนนั้นเนี่ยเรียกใครก็เข้าเป้า แล้วก็พาฮีทประสบความสำเร็จ ย้ายมาคลีฟแลนด์คาวาเลีย มาเล่นกับไคลี่ ไปติดต่อเจรจาดึงเควินเลิฟมาเสริมทัพ ก็สามารถพาบ้านเกิดคว้าแชมป์สมัยแรกได้ หลังจากย้ายมาเลเกอร์ อยากได้น้องคิวแอนโทนีเดวิส ก็ฮั้วประมูลจนได้มา และหลังจากนั้นเนี่ยก็ดึงมาอีกหลายคนเวสบุกคาเมโลแอนโทนีจะเห็นแล้วว่าตลอดทั้งอาชีพของลุงเจมเนี่ย ถือว่าเป็นนักเจรจา เป็นนักดึงตัว เป็นนักสร้างทีม แต่รู้หรือไม่ว่ามี เจ็ด ผู้เล่นที่เลบอนชวนเท่าไหร่ก็ไม่มา วันนี้จะมาดูกันว่าผู้เล่นที่ปฏิเสธเลบอนหักอกเลบอนจะมีใครกันบ้างนะครับ
ใต้แป้น สตอรี่
เริ่มกันที่คนแรกนะครับที่หักอกลุงเจมเนี่ยนั่นคือจิมมี่บัตเลอร์ในปี สองพันสิบเก้า ในปีนั้นเนี่ยจิมมี่บัตเลอร์เป็น free agent เขากำลังจะก้าวออกจากฟิลาเดลเฟียเซเว่นตี้ซิกเซอร์ลุงเจมก็ไปจีบจิมมี่บัตเลอร์หวังว่าจะมาเป็นคู่หูกันที่เลเกอร์บัตเลอร์เล่นคู่ลุงเจมแค่คิดก็โหดแล้วนะ ทั้งสองคนเป็นออลาวทั้งคู่ แล้วก็ลุงเจมเนี่ยมองไกลกว่านั้นอีก มองว่าจะเอาจิมมี่บัตเลอร์มาสอนมาปั้นแบรนดอนอินแกมมาเป็น role model ให้แบรนดอนอินแกมหวังว่าจะเป็นคู่หูกัน สุดท้ายแล้วเนี่ยจิมมี่บัตเลอร์ก็หักอกลุงเจมย้ายไปอยู่ไมอามี่ฮีททีมที่เข้ากับเขาทีมที่เหมาะกับเขามากกว่า แล้วก็จิมมี่บัตเลอร์เนี่ยรับสัญญา สาม ปี หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดสี่ ล้าน ย้ายไปอยู่ไมอามี่ฮีทก่อนจะพาไมอามี่ฮีทมาเข้าชิงกับเลเกอร์ในภายหลังนะครับ หลังจากอกหักจากจิมมี่บัตเลอร์ในตลาดนั้นเนี่ยก็ยังมีสุดยอดผู้เล่นอยู่ นั่นคือ Kawhi Leonard Kawhi Leonard เพิ่งคว้าแชมป์กับโตรอนโตแรปเตอร์มา และกำลังจะเข้าสู่ตลาด free agent ในตอนนั้นเนี่ยหลายทีมก็จ้องตาเป็นมัน ในตอนนั้นเนี่ยแรปเตอร์ก็อยากจะเก็บคาวายไว้ เพราะว่าเพิ่งเป็นซูเปอร์สตาร์ที่พาทีมประสบความสำเร็จ ส่วนเลบอนเนี่ยก็จ้องคาวายเช่นกัน ข่าวเนี่ยลือหนาหูมากๆว่าคาวายจะย้ายมาเล่นกับเลบรอนแล้วก็แอนโทนีเดวิส สุดท้ายแล้ว Kawhi Leonard เลือกย้ายไปลอสแอนเจลิสคลิปเปอร์ย้ายไปศัตรูร่วมเมืองและก็เป็นสิ่งที่น่าประหลาดใจมากๆตอนนั้นเนี่ยหลายคนเนี่ยคิดว่ายังไงเนี่ยคาวายจะมาเล่นกับเลบรอนที่เดวิสแล้วถ้าสามคนนี้รวมกันเมื่อไหร่เนี่ยน่าจะเป็นโคตรทีมอย่างปฏิเสธไม่ได้สุดท้ายคาวายเลือกไปเป็นศัตรูเลบรอนที่ลอสแอนเจลิสคลิปเปอร์เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆผมเองเนี่ยตอนนั้นเนี่ยโคตรชอบคาวายอยากเห็นคาวายมาเล่นที่เลเกอร์มากๆหลังจากเสียคาวายนะครับคาวายเนี่ยก็ไปดึงเป้าหมายหนึ่งเป้าหมายที่เลเกอร์เล็งไว้ตอนนั้นเนี่ย Paulgeorge เล่นที่โอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์เลเกอร์เนี่ยก็เล็งแล้วว่าเออก็อยากได้ Paulgeorge เช่นกันถ้ามีโอกาสก็อยากจะได้ Paulgeorge มาเล่นกับเลบรอนพอ Paulgeorge ย้ายไปเล่นกับคาวายไปเล่นที่คลิปเปอร์ทุกตลาดเวลามีข่าว trade Paulgeorge ด้วยความที่เคยเป็นเด็กในเมืองเนี่ยอยู่ที่เมือง แอล เอ เนี่ยมีความผูกพันชอบเลเกอร์เลเกอร์เนี่ยมีข่าวกับเขาตลอดแต่ก็ไม่ได้กันสักทีแล้วในตลาดปีนี้เนี่ยในปี สองพันยี่สิบสี่ ตอนนี้ Paulgeorge เนี่ยหมดสัญญาใครหลายคนก็เชื่อว่า Paulgeorge มีโอกาสสูงมากที่ย้ายมาสู่ลอสแอนเจลิสเลเกอร์สุดท้ายแล้ว Paulgeorge หักอกเลเกอร์อีกครั้งย้ายไปสู่ฟิลาเดลเฟียเซเว่นตี้ซิกเซอร์ไปเล่นกับเอ็มบีดไปเล่นกับแม็กซี่เลยเป็นหนึ่งเป้าหมายที่ติดต่อไม่ได้สักที อีกหนึ่งคนนะครับที่เคยมีข่าวพัวพันกับเลบรอนแต่ไม่เคยมาปะกันสักทีนั่นคือสุดยอดฟอร์เวิร์ดอย่าง kevindurant เคยมีข่าวว่าเลบรอนเนี่ยสนใจ kevindurant มากๆในช่วงที่เป็นฟรีเอเจนต์เขาก็เลือกเซ็นกับบรุกลินเน็ตด้วยสัญญาสี่ปีหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดล้านมันเคยมีความหล่นสัมภาษณ์ไว้ว่า kevindurant เนี่ยไม่สนใจจะไปเล่นกับเลบรอนเพราะว่าการทำทีมเนี่ยมันดูแบบมีการล้วงลูกมีการซับซ้อนซ่อนเงื่อนมีการดึงบรรยากาศมันดูไม่ดีเท่าไหร่อ่ะบรรยากาศในการจะมาเล่นกับเลบรอนสุดท้ายแล้วเนี่ย kevindurant เลือกจะไปสร้างบรุกลินเน็ตไปดึงไคลี่ไปดึงฮาร์เดนไปสร้างยอดทีมของตัวเองและก็ในวันที่เขาไปฟินิกซ์ซันก็เป็นทีมของตัวเองอีกหนึ่งครั้งไม่ได้เกี่ยวโยงอะไรกับเลบรอนแต่ว่าด้วยความที่เขามองว่าบรรยากาศมันไม่น่าเล่นด้วยเนี่ยมันเลยทำให้ kevindurant กับเลบรอนเนี่ยไม่ได้มาปะกันสักทีอีกหนึ่งคนนะครับอดีตลูกศิษย์ก้นกุฏิของ LeBron James น้องรักของ LeBron James นั่นคือ kyrieirving kyrieirving เนี่ยผนึกกำลังกับเลบรอนคว้าแชมป์ที่คลีฟแลนด์คาวาเลียเป็นคู่หูที่สุดยอดมากๆเป็นแบทแมนโรบินที่ล้มโกลเด้นสเตทวอริเออร์ได้หลังจากนั้นเนี่ย kyrieirving ก็อยากออกจากร่มเงาของเลบรอนย้ายไปสู่บอสตันเซลติกก็ไม่ประสบความสำเร็จ ในวันนั้นเนี่ย วันที่ไม่ประสบความสำเร็จกับบอสตันเนี่ย ไคลี่เริ่มรู้สึกตัวแล้วว่าเขา เขาเข้าใจแล้วสถานการณ์นั้นน่ะตอนนั้นเนี่ยก่อนจะไปบรุกลินเน็ตมันมีไลฟ์ ไอ จี มันมีโทรหากันใครหลายคนก็คิดว่าไคลี่เนี่ยน่าจะกลับมาช่วยเลบรอนที่เลเกอร์คิดว่าโอกาสเนี่ย เก้าสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายแล้วเนี่ยไคลี่หักอกย้ายไปเล่นกับบรุกลินเน็ตไปแบบงงๆแล้วก็หลังจากเน็ตล่มเนี่ย เขาก็ลือกันอีกคิดว่า kyrieirving จะมาช่วยเลบรอนที่เลเกอร์อีกสุดท้ายไคลี่ก็ไม่มาหักอกเลบรอนอีกรอบไปรับสัญญาก้อนโตที่ดัลลัสมาวาริกและก็พาดัลลัสเข้าชิงในปีที่ผ่านมาเรียกว่าหักอกลุงเจมแล้วหักอกลุงเจมอีกสำหรับ kyrieirving อีกหนึ่งผู้เล่นนะครับที่คิดว่ามีโอกาสมาเล่นที่เลเกอร์ต้องย้อนอดีตกันนิดนึงตอนนั้นเนี่ยคริสพอลเนี่ยดีลเสร็จหมดแล้วจะย้ายมาเล่นเลเกอร์จะมาช่วยโคบี้ไบรอันเป็นสิ่งที่ผมตื่นเต้นมากผมชอบคริสพอลอยู่แล้วไงผมอยากเห็นคริสพอลเล่นคู่โคบี้สุดท้ายแล้วดีลนั้นเนี่ยล่มวินาทีสุดท้ายและคริสพอลย้ายไปสู่ลอสแอนเจลิสคลิปเปอร์หลังจากนั้นเนี่ยก็มีโอกาสแบบหยิบโยงเฉี่ยวกันอยู่ตลอดแต่ในปีล่าสุดเนี่ยในปีก่อนที่จะไป Golden State Warriors เนี่ยมันมีข่าวหนาหูมากเพราะคริสพอลเนี่ยเขาก็ต้องการแหวนนะใครหลายคนเนี่ยก็จะเชียร์ให้เขามาลุ้นแหวนกับเลบรอนสุดท้ายแล้วเขาเลือกรับเงินที่ Golden State Warriors ก่อนและในปีนี้มันเหมือนหมดค่าแล้วมันมีโอกาสสูงมากเพราะว่าคริสพอลกับเลบรอนเนี่ยมันดูสนิทกันมันมีโอกาสสูงที่คริสพอลจะมาช่วยเลบรอนสุดท้ายแล้วคริสพอลหักอกเลบรอนย้ายไปสู่สเปอร์ไปเล่นกับวิกเตอร์เวมบันยาม่าเป็นหนึ่งในคู่หูคู่จิ้นที่ไม่ได้จบกันสักที ผู้เล่นคนล่าสุดนะครับที่หักอกลุงเจมเนี่ยนั่นคือ Klaythompson Klaythompson ขนาดมีข่าวหลุดเองเลยว่าลุงเจมเนี่ยโทรไปปิดดีลด้วยตัวเองแล้วก็ยื่นเงินให้มากกว่าดัลลัสให้ห้าสิบเลเกอร์ให้แปดสิบ สุดท้ายแล้วเนี่ยเคเลือกย้ายไปทีมที่ลุ้นแชมป์ย้ายไปเล่นกับไคลี่ย้ายไปเล่นกับลูก้าดอนชิตย้ายไปลุ้นแชมป์กับดัลลัสมาเวริกต้องบอกว่านี่คือหนึ่งดีลที่น่าเสียดายนะลุงเจมอุตส่าห์ติดต่อโทรไปหาด้วยตัวเองสุดท้ายนี้ดีลนี้มันก็ไม่เกิดขึ้น Klaythompson เลือกหักอกทีมพ่อของเขาทีมที่เขาเชียร์มาตั้งแต่เด็กใส่เสื้อเลเกอร์แต่เด็กแต่ไม่ยอมย้ายมาจบที่เลเกอร์และก็ตลาดนี้ลุงเจมเนี่ยอยากได้หลายคนแล้วว้าวหมดทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าลุงเจมเนี่ยจะได้ใครอีกไหมหรือลุงจะยอมรับสัญญาก้อนโตในข่าวเนี่ยคือลุงเนี่ยเขาจะยอมลดเงินเพื่อดึงสตาร์มาแต่ถ้าสตาร์ไม่มาลุงก็อาจจะรับเงินเม็ดใหญ่ ต้องต้องบอกผู้บริหารแหละลุงต้องหยุดติดต่อแล้วต้องเปลี่ยนคนติดต่อแทนแล้วถ้าอยากได้สตาร์คนใหม่